เราเคยกำลังนั่งรอ
แกงกินนี่ก็พอ
นี่เห็ดละโงกแกงอันนั้นก็พอแล้ว
ไอ้โน้นมันเอาเหรอ
โอ้ย ไม่เอาหรอกมั้งไม่ได้ถาม
เห็ดละโงกมันจะอร่อยมัน
อร่อยทั้งอร่อยอร่อย
ครับ
มันสามกิโลละสามร้อย
เขาน่าจะชอบอยู่
โลละสามร้อยแต่ว่าที่อื่นเขาขายโลละสี่ร้อยห้าสิบเลยนะครับอืมโกโก้ชัยหรืออะไรอะไร
อันนี้ครึ่งกิโลนะร้อยห้าสิบ
อันนี้ครึ่งโล
ไม่เป็นไรเพิ่งเอามาสดๆเลย
ก็สดเลยมาเมื่อเช้าเนี่ย
เอาไหมคมกิจเอาอะ
เขาลูกไปตั้งแต่
อะ
ให้พี่ปืนเอา
หกทุ่ม ไปตั้งแต่หกทุ่ม
ในของแม่
หกทุ่มว้า
เออไปส่องเอาเลยแหละ
หกทุ่ม
โอ้โหเยอะแยะเลย
ป่าในไซส์สี่หรือทาง
ไปสี่
ทางบ้านเราไซส์สี่
ไปสี่
เออหาไปหกทุ่มเลยสิไปหา
ฮะไปหาหกทุ่ม
คนยังเขาว่าคนยังตลาดนัดเลย
ไปหาหกทุ่มเลย
ไปหา หกทุ่ม
เออซื้อทันแม่แม่
เกือบหมดละ
สวัสดีครับ
เพื่อน
อ่าสวัสดีค่ะ เออ
เอาไหมคมกิจอันนี้
ต้องจืดนะอร่อยนะแล้วโงกนะ
เอาให้น้องโน้ต
แล้วแต่เอ๊ะเอาอะ
แล้วก็หนูขึ้นรถตาม
ต้ม ต้มแบบอีสานอีสานเราอร่อย
อืม
ยืมใจเทก่อนเลย
อืม
เอาไหม
พี่ปืนจะเอาก็เอา
บอกินได้พอแล้ว
เอาไปกินน้ำกันนี่แหละ
อ๋อแค่นี้ก็แค่นี้อ่ะ